เราไม่ได้สอนให้ลูกเราเป็นง่อย
เฮ้ยกูมาทำอะไรที่นี่วะ
เริ่มไม่พอใจอินดี้มึงพลาดอยู่คนเดียวและมึงก็อยู่คนเดียว
เออ กูไม่ส่งแล้วก็ได้นะกูไม่เอาแล้ว
อินดี้อ่ะมันคิดตลอดว่าพี่เอื้อไม่อยากส่งมา
กูจะร้องไห้
สวัสดีครับ สวัสดีกับรายการพ่อเอื้อใจกล้าอีกหนึ่งครั้งนะครับ อี พี นี้นะทุกคน Exclusive มากจะได้เจอมงกุฎมิสแกรนด์ไทยแลนด์เป็นที่แรกในช่อง YouTube อ่ะกูพูดเลย ไปดูกันเลยครับผม ทีหนึ่งอ่า อี พี นี้นะครับเป็น อี พี ที่เราคิดว่าเอาอินดี้มาทวนความหลังอะไรอย่างนี้ อันดับแรกวันนี้เราจะมาแต่งหน้าแนวลุคแบบไหนครับน้องอ้ำอ่ะผมเป็นยังไง
fierce fierce หน่อยดีกว่าผสม ฟาร่าหน่อย
ฟาร่า
ยังไม่เคยเรายังไม่เคยทำเออ
ไม่มีใครเคยเห็นเลย
เอ
ยังไม่เคยทำเลย
อเพราะว่าตอนประกวดจริงเนี่ยเราไม่กล้าทำฟาร่าเลยเพราะว่าไม่รอดก็เลยไม่ได้ทำเดี๋ยวมาถามคำถามแรกเลยว่าเป็นยังไงบ้างหลังที่รับตำแหน่งแล้วเนี่ยรองอันดับหนึ่งมิสแกรนด์ไทยแลนด์เนี่ย
ใช่
เอาพูดตรงว่าอันดับแรกคือมีคนรู้จักเรามากขึ้น
อ่า
อ่า
อ่านานมาก
ตั้งแต่มงได้มงกุฎมาเนี่ยอินดี้หายหัวไปจากพวกเราเลยใช่ไหม
ไม่ก็มาด้วยช่วงโควิดด้วย
ไม่คือมันเป็นคนนิสัยดีอย่างหนึ่งคือพอมันได้มงกุฎเสร็จแล้วอะคือคิดในใจว่าอุ้ยกูยังไม่ได้แบบกูต้องกูต้องไปแต่งหน้ามันทุกวันแน่ๆเลยปิ่นเกล้าจากสุวรรณภูมิอะมันไกลมากแต่อินดี้
มันจะ
คนละโลกนะ
คือไม่เคยทักมาเลยหนูเกรงใจเดี๋ยวหนูจัดการเอง
เออ
ไกลจริงๆอ่ะแล้วขนาดว่าตอนเช้าคือโคตรเช้าเลยนะ
ใช่อินดี้อินดี้แต่งหน้าเองทุกวัน
เออการที่เป็นนางงามพร้อมใช้จริงๆก็ต้องทำเองได้ทั้งหมดเราไม่ได้สอนให้ลูกเราเป็นง่อยต้องทำเองเป็นหลังจากได้มงอ่ะรู้สึกยังไง
รู้สึกไง
อันดับแรกเลยคือดีใจมันเป็นการประกวดครั้งแรกของหนูหนูก็ไม่คิดว่ามันจะได้ถึงขั้นแบบรองหนึ่งด้วยแล้วมีคนรู้จักเรามากขึ้นถึงแม้ว่าคนจะอาจจะจำเราสลับกับน้ำบ้างในบางครั้งอะไรอย่างนี้
อืม เออ เออ
ที่มาบ้านนางงามขี้เมา
จริงๆแล้วอะนางงามในค่ายของเราอะไม่ได้ขี้เมาหรอกแต่พี่เลี้ยงทุกคนเนี่ยขี้เมาตัวดีเลยคือเอ็มข้างบนนี่นอนหลับอยู่แต่กินเหล้าอยู่แล้ว
อืม
เธอทุนไว้เลยอยู่ที่
เดี๋ยวจะทุน
เราเราขอ
ศูนย์ส่ง
เออเสียงเป็นชนเลยนะ
แม่แตะดิ
โอเคสวัสดีครับ
เออพี่
ห้ามแตะต้องคนนั้นคือวางไว้บนหิ้งเราจะต้องแบบเคารพนับถือเสร็จปุ๊บมาเป็นกูกูนี่ตัวดีเลยเพราะเปิดร้านเหล้าด้วยร้านเกรปิ่นเกล้าร้านดีที่สุดในปิ่นเกล้านะครับไปได้
เออ
อันอันอันนี้ออนแล้วเปิดแล้วใช่ไหม
เออ
ไม่รู้ อ่ะต่อไปคือมะตูมมะตูมก็คือแดกเหล้าเก่งพร้อมเอื้อเลยเจอมะตูมที่ไหนคือเจอเอื้อที่นั่น
ไม่รอไม่รอไม่รอ
เออ
แต่ว่าอ้ำเนี่ยจะเป็นแนวที่แบบกินบ้างไม่กินบ้างแต่กินปุ๊บเขาจะเป็นอ่อยๆผู้ชายอะไรประมาณนี้และอีปล่อยเนี่ยก็คือตะล่อมตะล่อมไปกับกูนี่แหละเดี๋ยวขอถามคำถามแรกก่อนเลยว่าการประกวดรอบปทุมธานีมึงคิดว่ามึงจะได้ที่หนึ่งไหม
เออ
ถ้าเอาตอบปทุมเลยอะในหัวคือพูดตรงเลยว่าไม่แต่ไม่ใช่ว่าใจไม่สู้นะพี่เออแต่ว่าแบบหนึ่งทุกคนลองนึกภาพนะปทุมธานีดินแดนดอกบัว
เออ เออ อ่า
คือมันต้อง feel แบบตาต้นยอนดอกบัวอะไรเราในหัวเราคิดอย่างนั้นพอวันที่ไปถึงวันแรกคือแบบตอนเช้าปึ้งคือทุกคนแบบว่าโอเคทุกคนหวานหมดแล้วก็แบบใจเราเริ่มแป้วแล้ว
เออ อ่า คือคนเดียวเลยอ่ะ
มันไม่มั่นใจโพเอ็มอะ
เออ
เกาะอกโพเอ็มเดินฟาล่าไปกับแม่สองคนกับเอาพอก็นั่งดูก็ใหญ่อยู่นะวันนั้นนะเราก็แอบคิดว่าเอาวะเต็มที่ได้ไม่ได้ค่อยว่ากันเพราะถือว่าครั้งแรกคือเต็มที่ละกันถ้าเต็มที่ชื่อว่าที่บ้านก็คงไม่มีใครว่าเลยหรอก
เออ เออ อ่าทำเต็มที่ อ่า
พอเริ่มผ่านไปได้แค่ชุดเดียวชุดแรกก็คือชุดค็อกเทลปั๊บมั่นใจแล้วว่า
รู้เลยว่า กูมาแน่
ไม่หนึ่งก็สอง
เออไม่หนึ่งก็สอง
พอเริ่มตอบคำตอบคำถามปั๊บโอเคได้ที่หนึ่งเราคิดกันเลยเพราะรู้สึกว่าเราเต็มที่จริงๆ
เออ
แล้วก็ได้จริงๆ
เออจริงๆเราก็ไม่คิดว่าอินเดียมันจะตอบคำถามเป็นยังไงวะถามว่าซ้อมไหมก็มีบ้างเล็กน้อยแต่ไม่ได้แบบว่าเจาะคำถามอันนู้นอันนี้แต่เราให้เตรียมว่าปทุมเนี่ยมีของดีอะไรบ้างคำขวัญเขาเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยแต่ซึ่งอินเดียก็รู้มาบ้างเพราะว่ามันก็เรียนอยู่แถวนั้นเหมือนกัน
เออ
ค่ะแต่ละคนได้คำถามไม่เหมือนกันของอินดี้ค่ะได้ตอบคนที่สามเขาถาม
เออ
woman เลยปะ
ว่าผู้หญิงสองพันยี่สิบสำหรับคุณคืออะไร
เออ
อ่า
ตอนนั้นคือตอบด้วยความที่แบบว่ามันเป็นสิ่งที่เราไม่เคยซ้อมกันมาก่อนอะแต่ในหัวอินดี้คิดแค่ว่าถ้า
เออ
mindset ดี
อ่า
เออเออ mindset mindset
attitude ดีความคิดดีทุกคนสวยจากข้างในถ้าเกิดแบบ mindset แย่นู่นนี่แต่หน้าตาดีก็ไรประโยชน์ก็เท่านั้น
อ่า
ก็โอเคจบม้วนเดียวปึ้งไปเลย
มันเหมือนแบบเป็นคำถามที่แบบแหวกแนวเว้ยในในเวทีนั้นนะเราเคยสอนอินดี้ว่าถ้าจะตอบคำถามตอบให้ขาดเลยวันนั้นอินดี้ก็คือตอบขาดมากตอบดีตอบเป็นแบบนางงามแนวแบบแนวสมัยใหม่อะไรแบบนี้ก็ตามนั้น
อืม อืมหนูว่า
ได้มงมา
เขาเรียกว่าอะไรคำถามค่อนข้างส่งอะ
เออ
ส่งกับคำว่าสองพันยี่สิบในแบบที่เราเป็นเจนที่วงการนางงามมิสแกรนด์อาจจะไม่ได้มีคนที่เป็นลูกครึ่งและเข้มขนาดนี้
อ่าในปีในปีของอินดี้พอดี
ใช่ในปีนี้พอดีใช่
อืมมึงคิดว่าตั้งแต่การประกวดมิสแกรนด์เนี่ยรอบไหนที่ตื่นเต้นที่สุด
ถ้าตื่นเต้นสุดสำหรับหนูเลยอะวันเปิดตัวมง เพราะว่ามันเป็นครั้งแรกที่เราได้ใส่มงกุฎมาเจอกับทุกๆคนนะมันต่อหน้าทุกคนต่อหน้าพี่ณวัฒน์
มันเต็มยศด้วยแหละวัน
ครั้งแรกที่
เออครั้ง
แรก
มีผู้ใหญ่รวมถึงพี่ฝ้ายพี่ณวัฒน์และพี่พี่มิสแกรนด์ทุกคนได้เห็นเราครั้งแรกและทุกคนที่ไปดูในงานอะนี่คือครั้งแรกที่เห็นฉันออกไปเดินตรงนั้น
แรก อ่า
แล้วเจ็ดสิบเจ็ดคนนะเราไม่เดินสองชุดถ้าวันนั้น fail หมดก็คือ
จบ
คะแนนเราอะคือพังแน่ๆมันก็เลยรู้สึกว่าตื่นเต้นที่สุด
แต่วันนั้นเรียกว่าเป็นวันแจ้งเกิดของอินดี้
เออวันแจ้งเกิดคลิปอินดี้เดินผ้าไทยนี่คือแบบไปหลายเพจมากอะพออินดี้ลงผ้าไทยปุ๊บเดินปุ๊บจบเลยคือทุกคนแชร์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 การทำนางงามครั้งหนึ่งอะถ้าติดกระแสเลยคือจบเลยนะถือว่าเป็นโชคดีของนางงามคนนั้นทำยังไงก็ได้ให้มีกระแสให้เร็วที่สุดคือถ้ามีกระแสหลังๆอะ
ใช่ อืม ไม่ทันแล้ว
ไม่ทัน
ถ้าอย่างที่บอกถ้าวันแรกกระแสดีอะต่อจากนั้นมาเราเหมือนเรามีฐานแล้วแต่ถ้าเกิดวันแรกกระแสเรามันไม่มีเลยอะ
อืม
มันยาก
เหนื่อยแล้วเพราะคนอื่นมันมาปังหมดแล้ว
เออ แล้ววันที่เข้ากองวันแรกอะมึงรู้สึกยังไงตื่นเต้นปะ
วันชุดสีส้มที่ทุกคนเถียงสามศูนย์เก้าเก้าชุดนั้น
เออวันสีส้ม เออ
วันนั้นตื่นเต้นเพราะถ้าเอาตรงๆก็คือหนึ่งนอนน้อยสองไม่เคยห่างกับครอบครัว
ไม่ได้นอน
ครอบครัว
ครอบครัวที่ว่าคือไม่ใช่แบบคุณแม่คุณยายอย่างงี้ไม่ใช่นะ
เออ
ครอบครัวตรงเนี้ยไม่ได้มีคนคอยแบบว่าอินดี้ต้องตรงนี้อินดี้เดี๋ยวอันนี้ใส่นี้เดี๋ยวพี่ช่วยใส่นี้นะมันคือการที่ต้องตื่นตีสี่มาเพื่อแต่งหน้าทำผมเองทุกอย่างมันยากไปหมดเลยในวันแรกแล้วหนูไม่เคยเจอนางงามเจ็ดสิบหกคนนะเหมือนเรามองไปทางไหนคือแบบว่าว้าว
เออ ไม่ใช่แค่มึงนะเอาจริงๆ
ว้าวว้าว
ทุกคนเลยอะ
ถ้ามึงมึงเจอกูอะกูที่สั่นดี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 ทำยังไงดีวะ
ถ้าเกิดทุกคนสังเกตเราไปหาคลิปดูวันนั้นอะหนูจะอยู่อย่างนี้ตลอดเวลา หนูมองหาพี่เอื้อตลอดเวลาว่าอยู่ตรงไหน
เลิกลัก คือเราจะดูแก้เกมว่าเดินไปตรงนี้อินดี้เดินไปตรงนี้เดินไปแล้วไปทำตรงนี้อินดี้เดินมาอีกแล้วอินดี้เดินไปตรงนั้นสิอี
อิน
อยู่อย่างนี้ตลอดเวลาอินดี้อินดี้จนแบบว่าโอ๊ยอะไรเนี่ย
อืม เออ แล้วอินดี้บางทีอ่ะมันเหมือนสติแตกกว่านั้นคือแบบทำยังไงดีต่อวะเอายังไงต่อวะอะไร
แบบทำไมทำไงถึงจะได้อยู่ข้างหน้าทำไงถึงจะมีรูปติดเราไปในเพจ
เออ มึงเราจะบอกว่าคนที่อยู่แย่งกันข้างหน้าคือแย่งกันประมาณเจ็ดสิบหกคนน่ะทั้งเจ็ดสิบเจ็ดคนน่ะแย่งกันจริงๆนะ
เหมือนปันหนึ่งแบบแย่งกันตกโควิดฟรีมันเป็นอย่างนั้นก็คือมันแย่งกันแบบถ้าฉันไม่อยู่ข้างหน้าฉันจะไม่มีรูปไปลงในเพจคนจะไม่เห็นฉัน
เออ
แต่ขออย่างหนึ่งอีอินดี้แย่งใช่ไหมแต่อีอินดี้อยู่หลังหมดเลย
เออ ทิกบอกง่ายๆคือการทำยังไงให้ดูเด่นที่สุดในกองประกวด
อินดี้อาจจะเป็นคนที่ไม่เก่งในการแยกคนอื่นไปอยู่ข้างหน้าแต่ถ้าอยากเด่นไม่ต้องมาถ่ายรูปกับคนอื่น
อ่า
พอเห็นพี่ตากล้องในกองวิ่งเลยจ้ะพี่คะถ่ายรูปให้หนูได้ไหมคะถ่ายเดี่ยวสิคะจะได้เด่นคนเดียว
<laughs>
อ่ะถ้าถ่ายเดี่ยวเด่นอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดถ่ายรูปกับคนอื่นน่ะนึกภาพเจ็ดสิบเจ็ดคน
เออ บางคนก็สวยกว่าบางคนก็พร้อมกว่าอย่างเงี้ยบางทีเข้าใจปะ
ทีละสามทีละสี่น้องคะหมดเวลาเบรกแล้วค่ะอ่ะยังไม่ถึงกูเลยถ่ายเดี่ยวจบอันนี้คือทริคจริงๆนะถ้าไม่มีใครถ่ายให้เราถ่ายเดี่ยวไม่ต้องไปแย่งคนอื่น
หมด เออ เอออะไร
เพราะแย่งไปก็เห็นแค่ลูกตาซูมมาเจ็ดสิบเจ็ดคน
ในการเก็บตัวของนางงามเนี่ยมีการแย่งกันตื่นเช้าไหมทุกคนต้องอยากรู้
ตื่น อ่ะเราเริ่มที่เรื่องตื่นก่อนเลยหนึ่งทุกคนจะต้องตื่นตีสี่มาไลฟ์ต้องบอกก่อนว่าข้อเสียของอินดี้คือไม่ค่อยไลฟ์รูปก็ไม่ค่อยได้ลงแต่ถ้าเกิดเอาทุกคนนะก็คือจะตื่นมาตีสี่เอาแล้วรีบไปอาบน้ำเสร็จปั๊บแต่ทุกคนคือจะทำผมไปตอนกลางคืนแล้วตื่นมาก็คือฉันไลฟ์แต่งหน้าคุยกับแฟนคลับเพื่อให้ตัวเองไม่หายต้องบอกนะเกือบเกินสามสิบจังหวัดที่อดข้าวตอนเช้าเพื่อเอาเวลาไปถ่ายรูปเปลี่ยนชุดถ่ายรูปเปลี่ยนชุด
เออ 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 ยอมคำว่านางงามจริงๆเนาะ
เออนางงามมิสแกรนด์อ่ะ
พอเราไปวันแรกเราแบบว่าทำไมอ่ะทำไมต้องอดข้าวอ่ะจริงๆต้องกินข้าวปะ
เรายังปรับตัวไม่ทันใช่ไหม
ถ้าหาหนูไม่เจอหนูอยู่ตรงล็อบบี้เพราะหนูกินข้าวการที่เราจะถ่ายรูปให้ตัวเองอะไรอย่างเงี้ยมันยากเพราะเราลงรูปในกลุ่มนางงามเต็มที่ต้องครึ่งตัวและเต็มตัว
อืม อ่า
ยังไงก็ได้รูปต้องมีลงอ่ะทุกชุดที่เปลี่ยนอันนี้คือสิ่งที่ทุกคนในบ้านเป็นห่วงมาก
เออ
อินดี้ทำไมมึงไม่ลงรูปโดนไลน์ด่าทุกวันเพราะทำตัวเองบางคนห้าทุ่มอ่ะต้องเตรียมตัวอาบน้ำนอนแล้วไหมฟิตเนสจ้าวิ่งไปฟิตเนส
เออ ยังเต็มอยู่
เหนื่อยมากเลยค่ะหน้าผมฟาร่าไปฟิตเนสทุกคนว่าไงเฮ้ยเขาปลอมหรือเปล่าไม่ใช่เลยทุกคนมันก็คือการสร้างกระแสที่ทุกคนต้องทำ
<laughs> รู้มาว่าการท้อแท้ของมึงก็มีเหมือนกันในการประกวดครั้งนี้
อันนี้ไม่รู้ว่าทุกคนในบ้านรู้หรือเปล่านะว่าแต่วันสองวันแรกอะร้องไห้ตอนอาบน้ำตั้งแต่สองวันถึงว่าสามวันแรกได้เฮ้ยกูมาทำอะไรที่นี่วะ
เออ
แต่มันไม่ได้อยากกลับนะแต่มันก็รู้สึกแบบว่า
มันใช่ไหมวะ
กูเป็นนางแบบอะเฮ้ยต้องตื่นตีสี่มาเฮ้ยกูจะแต่งตัวแต่งหน้าแล้วทำกิจกรรมได้จนถึงดึกเที่ยงคืนจริงๆเหรอวะร้องไห้เลยประมาณสองวันที่รู้สึกว่าแบบกลัวเข้ากับคนอื่นไม่ได้ด้วยแบบไม่รู้ว่าคนอื่นมองเรายังไงด้วยด้วยความที่แบบอันหนึ่งทุกคนรู้อยู่แล้วว่าคนส่งอินดี้เป็นดาราตั้งแต่วันแรกที่เข้าไปคือทุกคนแบบว่าคือทุกคนจะถามตลอดเวลาว่าพี่เอมล่ะไม่มาเหรอพี่เอมล่ะพี่เอื้อล่ะจนเรารู้สึกว่าแบบว่าเอ๊ะนี่สรุปคือสนใจตัว
มันใช่ไหม
มึงโฟกัสใครกันแน่
เราจริงๆหรือเปล่า เออทำให้เรายิ่งกดดันตัวเองจนร้องไห้ตอนอาบน้ำประมาณสองวันแรกแบบกินอะไรไม่ค่อยลงอ่ะผ่านไปสามสี่วันก็โอเครู้สึกตัวเองชินรู้สึก
อ่า
happy แล้วเริ่มสนุกจนมาอีกทีก็คือรอบเชียงราย
อ่า
อันนี้คือคนที่อยู่ในเหตุการณ์ทั้งสี่คน
อ่าอันนี้คือทางคนทั้งหมดอยู่ในเหตุการณ์ทั้งหมดตอนนี้
ต้องบอกเอางี้ถ้าทุกคนย้อนภาพไปนะคะดูในไอจีได้วันวันที่แพ้กุ้งแล้วหน้าบวมๆคนนั้นอ่ะมันเกิดการร้องไห้เกิดขึ้นก็คือวันนั้นคือวันที่หนูเดินชุดอ่า
เออ
welcome dinner
ไม่อย่าเพิ่ง
อ่าด่านเริ่มแรกก่อนเราเริ่มไม่พอใจอินดี้
เรา
ใช่
เออ
เพราะว่าเหมือนอินดี้เนี่ยดื้อจัง
ใช่
ดื้อ
เลยให้ทำอะไรก็ไม่ทำส่งรูปก็ไม่ส่งถ่ายรูปลงก็ไม่ถ่ายคุยในกลุ่มก็เหมือนไม่ทำตามไม่
ไม่ตอบ
เออ
ตอบอะไรอย่างนี้เรารู้สึกแบบว่าอินดี้มันเป็นของมันวะอะไรอย่างเงี้ย
แล้วตอนคือทุกคนก็เริ่มแบบเริ่มหมึนหมัดกัน
ตลก
เออ
แล้ว
สุดคือวันนั้นเราถึงเชียงรายประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่งแต่ตื่นเช้าแปดโมงเพื่อไปถ่ายรูปให้มันคือแก้ปัญหา
เราไปเลย เออเอาจริงๆเรื่องมันเกิดมาจากอะไรรู้ปะมันเกิดมาจากเราส่งประกวดใช่ไหมอินดี้ก็เป็นคนที่หาชุดส่วนหนึ่ง
เออ
เออ
ส่วนหาชุดแบบการแบบเก็บตัวนู่นนี่นั่นแล้วกูก็เป็นคนทำชุดด้วยส่วนหนึ่งทีเนี้ยการดีลกับทั้งสองฝ่ายมันก็ไม่รู้เรื่อง
อ่าอ่าเอาเรื่องนั้นใช่เรื่องนั้นเรื่องนั้น
ใช่เริ่มมาจากเรื่องนั้นทีเนี้ยอินดี้บอกพี่เอื้อคะชุดนี้ต้องมาแล้วนะคะไปเอาให้หน่อยกูบอกว่ากูยังไม่ว่างกูต้องทำชุดนี้อยู่เริ่มไปแล้วอยู่ในช่วงที่กำลังจะไปเชียงราย
อืม
ทีนี้เอาแล้วกูก็ ไม่ว่างเดี๋ยวก็เหวี่ยงใส่อินดี้ทำไมอินดี้แม่งไม่ดูวะ
ต่างคนต่างวุ่นวายอ่ะ
เออต่างคนต่างแบบมันยุ่งอ่ะ
คือมันเป็นการมันประสานกันหลายคนมากในการที่
ใช
เออ
แบบสมมติถ้าพี่เอิญไม่ว่างพี่ปล่อยคะ
่ พี่ปอย
พี่ปล่อยว่างคือมันโทรกันอยู่อย่างนั้นเองอะ
ทีนี้ อีปล่อยก็วนไปหมด เออมันก็เกิดการไม่เข้าใจก็ยังไม่ได้เคลียร์กันเสร็จปุ๊บก็ไปถึงไปเชียงราย
เออ
อินดี้ก็ไปเชียงรายเสร็จปุ๊บเราก็ต้องตามไปไปเชียงรายแล้วซึ่งวันนั้นเริ่มเกิดปัญหาใหญ่ของเรา เราเริ่มปรึกษากันในทีมทีนี้เอ็มก็เริ่มไม่พอใจแล้วอินดี้มันเป็นอะไรทำไมอินดี้มันดื้อแบบนี้ไม่ฟังใช่ไหมแต่แม่งตัดเลย
ที่พี่เอ็มตัดเพราะว่าพี่เอ็มดูไลฟ์สด
เกิดจากเรื่องวันนั้นวันที่บอก welcome dinner คือวันที่เด็กจะต้องแต่งหน้าทำผมเอง
อ่าเริ่มมาละ เออ
แล้วก็บอกกับว่าตัวหนูรู้สึกว่าเราไม่มั่นใจเรื่องหน้าผมเราด้วยแล้วก็เหมือนตอนนั้นด้วยความที่เราแบบว่าหนูไป
เออ
panic กับเรื่องการเดินของตัวเองเราเริ่มสะดุดเรา panic makeup เราคือทุกอย่างนั้นเรา
อ่า นี่
panic ไปหมด
เออ
แล้วมันกับเหมือนมันเหนื่อยสะสมมาจากการที่อย่างที่บอกเรื่องชุดตอนแรกแบบว่า
เออเออเครียดไปหมด
โทรแรกโทรคุยกันอย่างเงี้ยกลายแบบว่าเราคิดแต่ว่าเฮ้ยอ้าวกูโดนด่าอีกแล้วร้องไห้เหนื่อยแต่ก็แบบไม่กล้าบอกว่ากลัวเดี๋ยวหาแบบว่าเฮ้ยเราอ่อนแอมึงกลับ
อ่า วันนั้นอินดี้พลาดใช่ไหมเอื้อก็เดินออกมาข้างนอกแล้วเอื้อชี้หน้าอย่างเงี้ยมึงจำไว้นะอินดี้กูไม่ได้ว่ามึงนะทั้งเจ็ดสิบเจ็ดคนวันเนี้ยมึงพลาดอยู่คนเดียว
ร้องไห้เลย
และมึงก็อยู่คนเดียวแล้วมึงเป็นอย่างเงี้ยทุกคนก็ด่ามึงทุกคนก็ว่ามึงมึงจำไว้ว่ามึงอยู่คนเดียวเออพูดอย่างงี้
แล้วซึ่งตอนนั้นน่ะมันจะต้องออกไปอีกรอบนึงด้วยนะยังไม่โชว์ยังไม่จบนะเราแค่เดินเข้ามาก่อนร้องไห้ตรงนั้นเลย
ก็ต้อง เออ ก็ชี้หน้าด่าเลยอะ
พี่เอ็มร้องไห้ด้วย
ร้องไห้เอ็มก็ร้องไห้เลย
ร้องไห้ด้วย
เออใช่
เอ็มก็คือแบบมันก็มันก็ไม่กล้าพูดมันก็จุกด้วยอ่ะมันก็สงสารด้วยเราจะเป็นคนชอบพูดแบบเตือนสติอ่ะผิดพลาดได้แค่ครั้งเดียวจำเอาไว้อะไรเงี้ยจากนั้นมาก็ไม่มีผิดพลาด
เออ
แล้วพอหลังจากนั้นมาเราก็ไม่ได้ไม่ได้มีการขึ้นเวทีอีกจนไปถึงรอบเชียงรายวันนั้นคือเราเราลองเดินกระโปรงตั้งแต่จากห้องพักของเราไปตรงห้องบอลลูมอะเดินกี่ก้าวกี่ก้าวเราก็เหยียบเราก็จะล้มเราก็จะล้มเฮ้ยทำไมดีวะวันนี้มันพลาดไม่ได้แล้ววะแล้วแบบตอนนั้นไม่รู้ด้วยว่าจะมีใครเข้ามาดูหรือเปล่าตอนนั้นคือหนึ่งพลาดไม่ได้
อืม เออ เหยียบอยู่นั่นเหรอ เออ
เรื่องรูปก็คิดว่าเออเฮียรูปก็ไม่มีลงเลยก็ไม่กล้าบอกอีกว่า
เออ
ไม่ถ่ายรูปให้เราเลยแล้วก็ไม่กล้าบอกก็แบบคือทุกคนเขาก็จะมีคู่ของเขาว่าเออคนนี้ถ่ายรูปด้วยกันคนนี้ถ่ายรูปด้วยกันแต่เราคือแบบมันไม่มีอะมันเครียดไปหมดมาวันนั้นอีกก็เลยว่าโอเคทุกอย่างมันออกมา
เออเออ อ่า
fail ในวันนั้นด้วยความผิดของเราเองเรา
เออ
panic เราคิดเยอะเกินไปเรามันเหมือนจะจากเท่านี้แล้วลงมาอย่างเงี้ย
เออ
ตั้งแต่เดินเสร็จก็คือเรารู้สึกไม่ดีแล้วอะ
วันนั้นคือก็เดินสะดุดด้วยปะ
ใช่สะดุด
สะดุด
เออเดิน
สะดุด
สะดุด
สะดุดเป็นครั้งที่สองมึงจำเอาไว้นะเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดมึงเป็นการสะดุดครั้ง
ประมาณสี่ห้ารอบได้
อีกแล้วเหรอ
ที่สองของมึง
อีกแล้วเหรอ
พี่หยิบหยิบหยิบนมให้หนูหน่อย
เหมือนตอนนั้นอ่ะเรารู้แล้วแหละว่าอินดี้อ่ะมันทำไม่ดีแล้วมันก็ต้องเครียดแต่เราก็เลยมาแบบเอ้ยไหนเราอ่อนข้อไหมลองไปถาม
เออ
เออ
มันไหมว่ามัน
เออไป
เออ
เป็นอะไ
คุยกัน
แต่
ร
หน่อย
ต้องบอกก่อนว่าโทรศัพท์อะไม่ได้หนูไม่ได้เล่นเลยไม่ได้อยู่กับตัว
จับ เออ
เพราะว่าตอนนั้นทุกคนก็คือไปอยู่ในห้องนั้นแล้วหนูก็คือวางโทรศัพท์ไว้บนโต๊ะเพราะว่าตอนนั้นคือเข้ามาเสร็จปั๊บเราเดินเสร็จคนอื่นยังต้องเดินต่อจากเราอยู่แล้วก็นั่งจนถึงตอนกินข้าวก็กินอะไรปกติเราไปเผลอกินกุ้งแล้วเราแพ้แล้วก็บอกพี่คะเดี๋ยวหนูขอกลับห้องพักก่อนนะระหว่างเดินกลับกะจะโทรบอกพี่เอื้อว่าพี่เอื้อหนูอยากไปโรงพยาบาล
ดูแพ้กุ้ง เออ
อ่า
เออ
แต่เปิดไลน์มาเสร็จปั๊บก็คือแบบกูไม่ส่งแล้วก็ได้นะใครจะเอาเอาเลยกูไม่เอาแล้วตอนนี้กลับมาห้องหายใจอยู่เงี้ย แล้วเปิดโทรศัพท์มาอีกก็อยู่เงี้ย แล้วกลับห้องมาเจ็ดสิบหกคนอยู่ในห้องบอลลูมอยู่คนเดียวนี่ก็แบบจบลงตอนนั้นคือลงมานั่งกับพื้นเลยแบบว่าตอนแรกทำสุดโทรหาแม่ก่อน
เออ
แล้วก็แบบ
แล้วเรื่องใหญ่มากนะ
ร้องไห้แบบ
ใหญ่
ใช่
เรื่องใหญ่ม
ร้องไห้แบบ
วีน
าก
ว่าแบบเออเสียใจแบบบอกแม่เออแม่ทำไงดีพี่เอมแบบจะไม่ส่ง
วีนอ่ะมึง
ไม่เอาแล้ว
แล้วคือมันแค่รู้สึกเสียใจที่แบบว่าเฮ้ยทำไม
ทำไมเขาพูดแบบนี้
ทำไมเขาไม่ฟังเราหน่อยใช่
พูดแรงขนาดนั้นน่ะ
เออ
ทำไมแบบไม่ถามก่อนว่าแบบเรื่องก็พูดร้องไห้แบบว่าเออไม่ถามเลยเหรอว่าแบบแพ้กุ้งอยากไปโรงพยาบาลไหมตอนนั้นกูจะร้องไห้อะ
ไหม เราไม่รู้ไงตอนนั้นน่ะ
ใช่คือมันจะโทรไปแล้วแบบว่าเอองั้นไม่โทรงั้นก็แบบตอนนั้นคือไม่อยากไม่อยากทำอะไรเลยตอนนั้นคือแบบก็ร้องไห้ร้องไห้แล้วแบบหายใจก็ไม่ออกก็เดินทางร้องไห้อย่างนั้นไปหาพี่ที่ห้องพี่ที่เป็นคน
เออ
อืม
ดูแลก็บอกว่าพี่คะหนูขอยาได้ไหมถ้าไม่ไหวหนูขอไปโรงพยาบาลนะคือไม่รู้ตอนนั้นไม่รู้ทำไงดีคือมันเครียดมาก
เออ ที่อินดี้มันรู้สึกว่ามันเสียใจมากๆเลยคือพอช่วงเชียงรายอ่ะอินดี้อ่ะมันคิดตลอดว่าพี่เอื้อไม่อยากส่งมันเออเรา
เออ
เออ
ต้องย้อนกลับไปก่อนเพราะว่าตอนแรกพี่เอ็มจะส่งอินดี้ใช่ไหมพี่เอื้อพูดต่อหน้าอีอีนี่ว่าไม่เอาไม่
ใช่
ไม่เอาไม่อยากส่งเออ
อยากส่งอินดี้มันไม่สวยเออคำนี้พอพี่เอ็มพูดว่ากูไม่เอาแล้วใครก็ไม่เอาแล้วมันก็เลยเสียใจเพราะว่าไม่มีใครเอาแล้ว
ก็แบบกูไม่เหลือใครแล้ว
เรื่องมันเกิดขึ้นคือเอ็มไม่เอาใช่ไหม
เออ
ทีเนี้ยทุกเรื่องอ่ะประดังประดามาที่กูหมดเลย
เออ เออ
ฝั่งนี้กูก็ต้องเคลียร์อินดี้
อืม
กูก็ต้องไปเคลียร์เอ็มแล้วกูก็ต้องดูแลน้องด้วยทุกคนก็มาแบบรุมพี่เอื้อพี่เอื้อเอายังไงไม่มีใครฟังความรู้สึกกูเลยอ่ะอีนี้ก็บอกว่าพี่เอื้อไม่ชอบอินดี้อินดี้ก็เลยเสียใจแต่แล้วคนที่บอกว่าไม่คิดจะส่งอินดี้อ่ะเรามายืนตรงนี้ทำไมอีปอยก็เดินเข้ามาพี่จะเอายังไงดีกูบอกกูไม่เอาแล้วกูเหนื่อย
ใช่ แต่กูเหนื่อย กูก็เหนื่อยเหมือน
โอ้โห
กูไม่เอาแล้วมึงคิดกูมึงสงสารกูไหมกูไม่เอาแล้วนะกูพอแล้ว
กัน
แล้วคือ
อีปวดร้องไห้อย่างเงี้ยหนูอ่ะหนูอยากให้พี่ทำอินดี้ต่อ
เออ แต่เดี๋ยว
เออ
คือร้องไห้
ร้องไห้จริง
ร้องไห้ทำไม พี่ปล่อยร้องไห้ไปแล้วอ่ะ
ทำไมอ่ะ มันเหนื่อยใช่ไหม
เออมันคงเครียดอ่ะเข้าใจปะ
หนูไม่อยากให้พี่ถอยหลังเลย
โอ้ย
กลัวยังไงก็ทำต่ออยู่แล้วแต่เพียงว่าณเวลานั้นนะกูบอกว่ากูทำไมเหนื่อยจังกูแบบ
เออ รู้สึกเหนื่อย
จะหันไปหาใครทุกคนก็แบบว่าพี่เอื้อเอาต่อเถอะพี่เอื้อไปคุยกับอินดี้กันแต่ไม่มีใครบอกว่าพี่เอื้อไหวไหมไม่มีใครพูดคำนั้นกับกูเลยกูเลยรู้สึกแบบว่าก็เหมือนอินดี้นั่นแหละทำไมไม่มี
เออ
มีใครโฟกัสตัวเราเลย
ใคร ไม่มีใครโฟกัสฉันบอกว่าเออเธอเหนื่อยไหมอะไรอย่างเงี้ยพูดตรงๆเลยนะเอื้อกับอินดี้อ่ะเขารู้สึกยังไม่มันมันยังไม่ทัดกันยังไม่เข้าหากันเออมันยังมีกำแพงว่าจะกล้าจับอินดี้กล้าคุยอินดี้ตรงๆไหมอะถามจริงอะก็ยังไม่กล้าพออยู่เชียงรายปุ๊บเอื้อพูดเลยว่ายังไงต้องต้องทำลายกำแพงนี้ออกไป
อืมมันเหมือนมันมีกำแพงอย่างเงี้ยหนูมีกำแพงเลย ไม่เคยร้องไห้หนักขนาดนี้มาก่อนแบบอันนี้คือหนักแบบจำได้เลยว่าหนักมาก
แต่มันก็ทำให้แบบหลังจากนั้นเราทำทำให้พวกเราแบบดีใจกันมากเลยนะ
เออ
เฮ้ยแต่มันไปแอบร้องไห้ในห้องน้ำเลยนะเรื่องเนี้ย
ใช่
แล้วมึงคิดว่ากูไม่เอาร้องไห้เหรอ
อ๋อร้องด้วยเหรอ
จริงเหรอ
กลัวแอบร้องไห้หลายรอบเพราะว่ากลัวเหนื่อยกลัวเป็นคนที่แบบคอยคอยกึ่งกลางทุกคนอ่ะ
พี่จะไม่เป็นคนที่ไม่พูดคำว่ารัก
เออไม่
เออ
ไม่พูดคำว่ากูเป็นห่วง
พูด
แต่ทำให้เห็น
มึงนะ
ไอ้เหี้ย
เฉย
จะไม่พูดคำว่าแบบว่าต้องแบบว่าในบ้านจะไม่ไม่มีสองอะไรจะไม่ถามเลยว่าอินดี้เหนื่อยไหม
ไอ้สัตว์ เออ
ไม่มีแต่คือหนูและพี่เอพี่มันไม่เป็นคนไม่พูดเรื่องนี้กันอยู่แล้วอะแต่รู้
เออ ตลกอ่ะใครมาพูดรัก
เออแต่เหมือนตอนตอนนั้นคือความที่เหมือนอาจจะเพราะเราเหนื่อยมากจนเราแบบว่าเราแค่อยากได้ยินคำพวกเนี้ย
เออ
มันก็เลยน้อยหลายๆอย่างอะไรเงี้ย
พอ จุดว่าถึงคำว่าเหนื่อยอะมันต้องการแบบนี้เกิดขึ้นเว้ยทุก
กำลังใจ
อืมคือเหมือนตอนนั้นเราแค่ต้องการแบบว่ามาหาได้ไหม
ครั้ง เออ
อืม
แบบเหนื่อยไหมอย่างเงี้ยแค่นั้นเลย
กูจะเข้าใจนางงามตลอดว่าทุกครั้งที่ประกวดใหญ่ๆต้องไปหาเว้ย
อืม
มันจะต้องเหมือนมีกำลังใจอ่ะคนไหนคนไหนส่งเราก็ต้องเจอคนนั้น
แต่เราก็รู้สึกแบบว่าเฮ้ยอยากให้พี่เลี้ยงเรามาตรงเนี้ย
เออ
แบบมันรู้สึกเคว้งแบบว่าจะถ่ายรูปอย่างเงี้ยเราถ่ายรูปให้คนอื่นเสร็จแล้วแต่พอถึงเวลาเราเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไปก่อนนะเอ้าคืออะไรอ่ะแต่มันก็เราก็ไม่กล้าไหวกลัวแบบว่ากลัวพี่เขาจะไม่เข้าใจเรานู่นนี่พอได้คุยกับมันแล้วก็คือรู้สึกว่าเออแม่งปลดล็อกจริงๆแล้วรู้สึกว่าเต็งทำได้ดีขึ้นมาอาจจะไม่ได้ดีมากแต่ก็ดีขึ้นมาเรื่อยๆ
เออ เออ จะบอกว่าสุดท้ายแล้วนะนางงามกับพี่เลี้ยงเป็นสิ่งสำคัญมากทำยังไงได้ให้จูนกันและต้องมีการพูดคุยกันให้รู้เรื่อง สิ่งไหนที่เราไม่ชอบเราต้องคุยกันสิ่งไหนที่ไม่โอเคเรื่องอะไรเราต้องคุยกันถ้านางงามกับพี่เลี้ยงเป็นหนึ่งเดียวกันแล้วอะทุกอย่างมันจะโอเคมาก
ใช่จบ
อืมก่อนอันดับแรกก่อนนี่ให้ดูสายสะพายใกล้ๆอันนี้มิสแกรนด์ปทุมธานีนะครับอันนี้ของมิสแกรนด์ปทุมธานีนี่เสร็จปุ๊บอันนี้เป็นมงกุฎของมิสแกรนด์ปทุมธานีนะครับอันนี้ใกล้ๆเออไม่ใช่ไม่รู้มาจากไหน
นี่เพจเป็นชวาล็อกกี้ เพจชวาล็อกกี้อืม
จริงเหรอ นี่อ่ะขวัญใจเชียงรายพลาดไปหน่อยไม่ได้มงเอามาเล่น ได้แค่สายสะพายรองอันดับหนึ่งอีกแล้วนี่นะครับรองอันดับหนึ่งมิสแกรนด์ขวัญใจเชียงรายนี่อันนี้ผ่านไปอันนี้ก็ได้แค่สายสะพาย เดี๋ยวมารอดูรางวัลใหญ่ของอินดี้ว่าจะอลังการขนาดไหนเดี๋ยวไปดูแล้วก็พร้อมเรื่องราวของอินดี้อีกนิดนึงด้วยนะครับว่าดราม่ายังไม่หมดแค่นี้ยังมีดราม่าอีกแบบจุกๆไปอ่านะครับตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วแต่ว่าเรามีการเปลี่ยนทรงผมนิดหน่อยว่ายังไม่เคยทำทรงนี้เลย
พอแล้วเดี๋ยว
ใช่ค่ะ
อยากรู้ว่าตอนที่มึงอ่ะประกาศจับมือสองคนสุดท้ายอ่ะมึงพูดอะไรกันสองคนจำได้ไหม
ตอน จำได้หนูจำได้เพราะว่าจริงๆมันไม่ได้พูดอะไรเยอะเลยตอนนั้นมันเป็น moment ที่คือมันไม่ได้กินน้ำตั้งแต่ตอนเริ่มโชว์มันก็แห้งมากแล้วก็ปากเหงือกติดกันหนูก็จะถามน้ำว่าแบบว่าตื่นเต้นปะกูเหงือกแห้งอะทำไงดีอะแบบหนูบอกว่าแบบมึงกูไม่กล้าหันไปยิ้มมาน้ำทำไงดีอะหนูก็แบบว่าเดี๋ยวมึงมึงหันไปยิ้มกันนะแล้วกูหันด้านนี้ก็
เออ <laughs>
feel อย่างเงี้ยน้ำหันไปได้หนูหันไปอย่างเงี้ย
เออ เออ
ก็หันกลับมาหนูก็ยิ้มแล้วก็อ้าน้ำน้ำหันไปทำลิปติดฟัน
ตอนเนี้ย ฟันติดลิฟต์ละ เออลิฟต์ไปเลย <laughs> กูอะอยากมี moment บ้างว่าเวลากูขึ้นไปจับมือสองคนสุดท้ายอะ
พี่ก็เคย พี่ครับ
หยุดหยุดหุบปากไม่มีสิทธิ์พูดอะไรทั้งนั้น เอออะ
พูดได้เดี๋ยวให้เย็บแปะเดี๋ยวให้เย็บ
ตอนนี้ ไม่ได้ไม่ได้
เอาโฟเหรอ
ไม่ใช่อีสัตว์เอ้ยไอ้เหี้ย กูก็เคยมีมงเหมือนกันนะไอ้เหี้ย
เออ
อ่ะอันนี้ก็ได้รู้ว่าอินดี้พูดอะไรกับน้ำแล้วบนเวทีอะไรเงี้ยแล้วมึงคิดว่า ตอนมาประกวดครั้งเนี้ยบนเวทีตอนที่มึงยืนห้าคนสุดท้ายอ่ะมึงคิดว่ามึงจะได้มงใหญ่ไหม
ตอนนั้นคิดว่าไงเต็งก็ได้ณจุดนั้นน่ะเราหวังตั้งแต่แรกอยู่แล้วว่าเราจะต้องได้ม
มันก็ต้องอยากได้ทุกคน
เออ
งทองเพราะบอกแล้วถ้าไม่หวังกลับบ้านมาทำไมเก็บตัวตั้งเกือบเดือนเหนื่อยเหนื่อยมากถ้าไม่หวังกลับบ้านนอนเสีย
แหละ
นะเอาพูดจริงๆนะตอนนั้นน่ะ
เวลา
ตอนเข้าห้าดีใจสุดแล้ว
เราคิดว่าเราอะถ้าได้ที่หนึ่งก็คือเป็นผลกำไรมากๆแต่จริงๆอะคิดอยู่แล้วว่าอยากได้อยากได้ที่หนึ่งแต่พอมาถึงหนึ่งในห้าแล้วมันก็โอ้โหรอดแล้วอะ
ใช่
ก็ไกลมากแล้วว่า
มึงมันคนอื่นก็ทั้งกี่คนอะใครก็อยากได้อะแต่ขึ้นมาถึงระดับนี้ก็โอเคไงเข้าใจปะ
ใช่
อืมก็ตามนั้นแต่งหน้าผมเสร็จแล้วใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะ
เดี๋ยวจะมาเปิดมงกุฎให้ดูทุกคนอ่ะอันดับแรกเอาก่อนขอดูอันนี้ก่อนอ่ะให้ดูสายสะพายก่อนทุกคนดูนี่
เอ อ เป็นตัวเป็นสิ่งติดตัวเนาะ
อันนี้อ่ะสวมสายสะพายก่อน
ค่ะ
เออเอ้ยมิสแก
อุ้ย พี่ก็งง
อ่าวันนี้นะครับเราได้เป็นเกียรติมากเราได้ขอกองประกวดแล้วนะครับว่าเอามงกุฎมาเปิดให้ทุกคนดูเพราะว่าน้อยมากที่กองประกวดจะมาปล่อยอย่างนี้เออเดี๋ยวจะมา
ใช่ ที่แบบใกล้ๆอะไรอย่างเงี้ย
exclusive เลยว่าใกล้ๆเป็นแบบนี้
อ่า
อ่าค่ะ
อ่ะอ้ามถือให้หน่อยอ่ะเอามงกุฎอ่ะถือหุยดูดิเปิดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เออเห็นปะ
หนูว่าอินดี้ไม่ได้อยากได้แล้ว
ให้ทุกคนโชว์หน่อย
พี่ไม่อยากได้
นี่นี่นี่อ่ะทุกคนดูอ่ะดูใกล้
เออ
น้ำพักน้ำแรงของพ่อของแม่ของทีม
ๆเออนี่อ่ะให้ดูหมุนเลยหมุนหมุน
เอาอันนี้ไว้เลยกันนะคะ
หมุน นี่ทุกคนเป็นไงเป็นไงหุ้ยมือสั่น อ่ะดูใกล้ๆเลยดูข้างในข้างในเป็นแบบนี้ทุกคนอ่ะ ข้างในมีกำมะหยี่รองนะครับเป็นแบบนี้
จริงมงมิดแกนนะสวยทุกปีเลยนะ
ใช่อ่ะดูดูใกล้ๆดูนี่เลยเป็นไง
เขาแบบพิถีพิถันในการทำ
แต่หลายๆคนถามว่ากำมะหยี่สีดำมีทำไม
ลองไว้เหรอ
ต้องบอกว่ามันเจ็บถ้าไม่ถ้าเกิดไม่มีมันอาจจะทำให้เราเจ็บ
อืม
ศีรษะได้เพราะว่าเราใส่เป็นเวลานาน
ในนามของพี่เลี้ยงนะครับคือพ่อเอื้อใจกล้าในช่องนี้นะครับจะขอมอบมงนะครับอย่างแท้จริงให้กับลูกสาวของเรานะครับใส่ไม้อาใส่ให้ลูกเรานะครับอ่า
ปรบมือ
เออ จบสิ้นสักทีนะครับคลิปนี้จะบอกให้เรา
นานมาก
เราอัดกันมาประมาณเกือบสองชั่วโมงได้ นะครับอ่าวันนี้ก็ขอให้อินดี้ฝากหน่อยว่า ฝากให้กำลังใจอินดี้แล้วก็ฝากติดตามอินดี้ด้วย
ค่ะก็อันดับแรกเลยต้องขอขอบคุณบ้านนางงามขี้เมาเพราะบอกถ้าไม่โอ้ตายเพราะถ้าไม่มีทุกคนก็คือ ไม่มีอินดี้ในวันนี้แน่ๆนะคะรวมถึง
อ่า
ต้องขอบคุณพี่เอื้อแล้วก็พี่เอมที่อยู่ข้างบนห้องนะคะแล้วก็
อ่าขอบคุณครับ <laughs>
ทุกคนพี่ปอยพี่มาตูมพี่อ้ามทุกคนเลยนะคะพี่เอฟพี่เบียร์ทุกคนที่อยู่ตรงนี้ขอขอบคุณหมดเลยนะคะแล้วก็ ขอขอบคุณทางมิสแกรนด์ไทยแลนด์นะคะที่วันนี้อนุญาตให้ได้เอามงกุฎกับสายสะพายมาโชว์ให้แฟนคลับทุกคนได้เห็นกันนะคะ
เออ เออ
ก็ขอบคุณมิสแกรนด์ที่ให้โอกาสอินดี้ได้มาอยู่ตรงนี้นะคะแล้วก็ฝากทุกคนติดตามอินดี้นะคะทาง INSTAGRAM หรือว่าทาง Facebook นะคะอินดี้จุดจอนนะคะแล้วก็ Facebook อินดี้จอห์นสันค่ะและที่สำคัญถ้าเกิดอยากเห็นอินดี้กับเหล่านางงามของบ้านนางงามขี้เมาอีกนะคะอย่าลืมเลยค่ะ
อ่า
ช่องพ่อเอื้อใจกล้านะคะเมมว่าอยากให้ทำคอนเทนต์อะไรแจ้งได้
เมนมาบอก เออแจ้งได้เลยเต็มที่เลยใครอยากเจออินดี้ในลุคไหนอยากเจออินดี้ไปทำอะไรสามารถบอกได้นะครับอันดับแรกเลยนะครับต้องขอขอบคุณทุกคนด้วยขอบคุณทั้งอ้ำนะครับขอบคุณมาตูมขอบคุณปอย
ค่ะ
ขอบคุณเอฟแล้วขอบคุณเอ็มด้วยที่เป็นกำลังใจให้ทุกคนแล้วก็
ใช่
ทีมงานของเราหลายๆคนด้วยนะครับฝากเป็นกำลังใจให้ทีมงานเราด้วยนะครับช่วยไลค์ช่วยแชร์เวลาเราส่งนางงามอะไรหรือทำอะไรนะครับก็ปีหน้าฟ้าใหม่อาจจะมีคอนเทนต์ใหม่ๆให้มาทุกคนดู
ใช่ ใช่
ไว้ก่อน
เออนางงนางงามหรืออาจจะไม่ทำแล้วเพราะเหนื่อยเหลือเกินนะครับการทำนางงามหนึ่งคนนะ
เออ
มันไม่มีอยู่จริงค่ะที่จะไม่ส่งแล้วอะค่ะ
ครับก็ <laughs> แหมแหมแหมก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับคลิปนี้ก็พอแค่นี้แล้วนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นใครรอติดตามนะครับคลิปนี้บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายเจอกันค่ะ
บ๊ายบายแบบนางงามนางงามนางงามเออ
มองใคร ก็ไม่รู้